วันนี้เราอยู่กับเว็บเดิมนะครับ BSO นะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกมของ PG Slot นะครับผม นี่เกมนี้เลยนะครับ Queen of Beauty เกมนี้นะครับผมพร้อมเดี๋ยวเรากดเริ่มกันเลยดีกว่ากดเข้ากันเลยครับ เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสปินกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกกันไปเท่าไหร่นะครับผม ทุกๆครั้งที่เราได้คะแนนนะครับ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะแตกไหมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ ถ้าได้แล้วเราก็พอเราก็เลิกนะครับ ไม่ต้องฝืน โอเค ไปต่อกันเลยครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ยังได้มาหยุ่มยิมหยุ่มยิมอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจมากเท่าไหร่ ขอ auto spin 10 ครั้งนะครับ ได้มา 5 บาทนะครับ โอเค ได้มา 2 บาทนะครับ
Nice. Excellent.
โอ้โห ช็อตนี้ได้มา 58 นะครับผมคูณ 5 นะครับ ได้มา 82 นะครับ โอ้โห big win นะครับ ได้มาทั้งสิ้น 150 นะครับผม ไปพร้อมแล้วไปต่อกันเลย ขอ auto spin อีกสัก 10 ครั้งนะครับ ขออีกสัก 10 ครั้งไหมขอกดเองดีกว่า
Nice. Yes. Nice.
ขอสัก 10 ครั้งนะครับ auto spin นะครับผม
Nice.
ได้โบนัสมานะครับผมโบนัส free spin นะครับผมขอเลือกเป็นที่ 10 free spin แล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่คูณ 3 นะครับผม อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกกันเลยนะครับผมโอเค เริ่มต้นที่คูณ 3 นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย คูณ 6 มานะครับ ได้ 90 บาทนะครับ ตอนนี้ คูณ 9 แล้วครับผมตอนนี้ ได้มาทั้งสิ้น 9 นะครับ ต่อไปต่อกันเลยนะครับ ไปต่อกันเลย ยาวๆนะครับ แบบนี้คูณ 20 นะครับ ตอนนี้ได้มา 44 บาทนะครับผม
Nice.
ไปครับ ไปเลยครับผม สปินครั้งสุดท้ายนะครับ
Nice.
โอเค มาดูกันว่า total win เนี่ยเราได้ทั้งสิ้นเท่าไหร่นะครับ ได้มาทั้งหมด 199 บาทนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไป auto spin ที่เหลือกันเลยนะครับ แล้วเราก็พอกันแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราได้มาแล้วเราก็ควรจะพอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ EP หน้า มาดูกันว่าจะรีวิวเกมไหนกันต่อไปนะครับ แล้วเราจะได้กันไปเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม